สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับทดสอบงานซ่อมลูกค้านะครับตัวนี้เป็น GROWATT Hybrid Inverter ระบบ 48 โวลต์นะครับ 5,500 วัตต์นะครับตัวนี้นะโอเคก็ซ่อมเสร็จแล้วแหละนะครับลูกค้าส่งมาในอาการนะครับ ฝั่งบอร์ด MPPT เสียนะครับก็ไม่รู้ว่าเสียได้ยังไงนะครับฝั่งที่รับไฟจากแผงเนี่ยทำงานไม่ได้เลยต่อแผงเข้าช็อตตลอดนะครับแรงดัน ไฟแผงเนี่ยตกหายกลายเป็นศูนย์เลยนะครับตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบให้ชมกันนะครับขั้นตอนของการเปิดเครื่องระบบไฮบริดทุกรุ่นเนี่ยนะครับถ้าระบบมีแบตเตอรี่ให้เอาเบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นก่อนนะครับผมก็จะเอาเบรกเกอร์แบตขึ้นก่อนปุ๊บนะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องให้เครื่องทำงานนะครับนี่ รอให้เครื่องเซตระบบทำงานทุกอย่างก่อนนะครับจากนั้นเราค่อยเอาแผงไฟแผงฝั่ง PV เข้าหรือว่าฝั่ง AC เข้านะครับถ้ามีแบตเตอรี่ให้เปิดแบตเข้าก่อนนะครับแล้วก็อย่าปิดก่อนนะครับขั้นตอนการปิดเครื่องนะครับ ขั้นตอนการเปิดในแบตเข้าก่อนขั้นตอนการปิดในแบตออกที่หลังสุดนะครับอันนี้ต้องจำจุดนี้ไว้ดีๆด้วยนะครับอยู่ดีๆเครื่องทำงานอยู่ดีๆเนี่ยอยู่ดีๆไปเผลอเอาแบตเตอรี่ลงเบรกเกอร์แบตลงเนี่ยพังได้เลยนะครับก็ระวังกันด้วยนะนี่ตอนนี้นะครับเครื่องทำงานได้แล้วนะครับแรงดัน output ออกปกตินะครับเราก็จะ test load กันเบาๆนะครับสัก1,000 วัตต์นะครับนี่ โหลดที่ 1,000 วัตต์นะครับคลื่น sine wave ทุกอย่างนะครับไม่เพี้ยนก็ยังออกปกตินะครับกินกระแสฝั่งแบตอยู่23 แอมป์ที่แรงดัน 50 โวลต์นะครับ output 230 นี่โหลด 1 กิโลวัตต์หรือว่า 1,000 วัตต์นะครับกินกระแส 4.5 แอมป์เนาะโอเคทีนี้ เราจะป้อนแผงเข้านะครับเนื่องจากผม test ด้วย power supply นะครับแผงฝั่ง PV เนี่ยนะครับ ผมจะยังไม่ป้อนเข้านะครับตอนนี้เปิดโหลดแล้วทีนี้ผมก็จะป้อนฝั่ง PV เข้านะครับดูว่าจะทำงานได้ไหมจะป้อนเข้าราวๆนะครับ250 โวลต์นะครับนี่250 โวลต์กระแส 2 แอมป์นะครับโอเคฟึบนี่ป้อนแล้ว นี่ฝั่งแผงมาแล้วนะครับ สักพักก็จะบูตทำงานนะครับ ดูนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับนี่เริ่มบูตแล้วเห็นไหมนี่ โอเคฝั่งแผงดึงกระแสไปใช้แล้วนี่นะครับฝั่งแบตกระแสก็จะลดลงจาก 23 แอมป์ตอนนี้เหลือ 13 แอมป์นะครับนี่ โอเคก็สรุปนะครับระบบ MPPT นะครับทำงานเรียบร้อยนะ นี่นะครับ ก็ดึงไป 400-500 วัตต์นะครับแบ่งครึ่งกับฝั่งแบตนะครับโหลดที่1กิโลวัตต์นะโอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนี้ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมในอาการฝั่ง MPPT มันช็อตนะครับโอเคก็ใครจะส่งงานมาซ่อมนะครับก็ส่งมาได้นะครับเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ทุกอย่างนะครับ ชาร์จเจอร์อินเวอร์เตอร์นะครับก็ส่งมาซ่อมได้นะครับรวมถึงอุปกรณ์กล่อง control ปั๊มน้ำอะไรพวกนี้นะครับก็ส่งมาซ่อมได้แต่ก็ต้องย้ำว่า เป็นบางรุ่นนะครับเรารับเป็นบางรุ่นเพราะฉะนั้นใครจะส่งอะไรมาซ่อมก็ inbox ทักไลน์ทักแชทเข้ามาคุยกันก่อนที่จะส่งงานมาซ่อมนะครับอย่าเพิ่งแอบส่งมานะบางอย่าง ทางร้านก็ไม่ได้รับซ่อมนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ